สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาพูดถึง Metaphor Metaphor เป็น หัวข้อที่สำคัญเลยสำหรับนักออกแบบนะคะ Metaphor คือการที่เราเอานำเอาสิ่งที่อยู่ในโลกแห่งความจริงที่ผู้ใช้เห็นอยู่ทุกวันใช้อยู่ทุกวันนะคะ เข้ามาจำลองนะคะ เพื่อให้มันอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ นะจำลองทำไม ถ้าเราจำได้นะคะเรื่องการสร้าง mental model ผู้ใช้มี แบบจำลองการทำงานของอุปกรณ์ที่เขาเจออยู่ทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขามาเห็นในคอมพิวเตอร์เขาก็จะรู้ว่ามันใช้งานยังไง มันก็จะลดโหลดภาระของการเรียนรู้การใช้งานระบบเราไปด้วย อันเนี้ยคนก็เลยจะนำมาใช้เยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ meaningfulness ถ้า การที่เราเอาสิ่งที่เขาเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วน่ะมาให้เขาเห็นในระบบคอมพิวเตอร์ มันก็จะมีความหมายสำหรับเขานะคะมันก็จะเหมือนการทำให้เขาจำได้ว่า เห็นแล้วรู้เลยว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะคะตัวอย่างเช่นนะคะ สมุดที่จดรายรับรายจ่ายจดบัญชีต่างๆนะคะมันก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับตัว Excel แบบนี้ Spreadsheet นะคะเขาก็จำลองระบบกระดาษสมุดอะนะคะมาไว้ในคอมพิวเตอร์คนก็จะรู้ว่ามันใช้งานยังไง ไว้ให้เก็บข้อมูลได้คำนวณได้ใส่ตัวเลขลงไปเยอะๆได้นะคะอีกอันนึงก็คือเกม เราเห็นไพ่เรารู้แล้วว่าไพ่มันมีหน้าเรียงกันยังไงจำนวนอันไหนมาก ดอกไหนนะมากดอกไหนน้อยมีค่าสูงต่ำกว่ากัน พอเราเอามาใส่ในคอมพิวเตอร์คนก็จะรู้ว่ามันใช้งานยังไงเล่นยังไงนะคะ นอกจากนี้ metaphor ที่เราเห็นบ่อยก็พวกปฏิทิน นาฬิกานะแบบฟอร์ม คนเห็นช่องว่างอย่างนี้ก็รู้แล้วถ้าเป็นกระดาษฉันก็ต้องกรอกตามที่เขาบอกว่าให้กรอกอะไร ถูกไหมคะ มันก็ลดเวลาการเรียนรู้การใช้งานระบบของเราไปในตัวนะคะถ้าเราออกแบบมีลักษณะให้เหมือนกับสิ่งที่เขาใช้อยู่ในชีวิตประจำวันข้างนอกคอมพิวเตอร์ แว่นขยายถูกไหมคะ เราถือเราอยากให้ขยายตรงไหนเราก็เอาแว่นขยายไปส่องตรงนั้น การทำงานเหมือนกันในระบบคอมพิวเตอร์ก็จะทำให้เขารู้ว่าอ๋อมันใช้งานอย่างนี้ ไม่ต้องมีคำอธิบายบอกว่าจะใช้งานยังไง เขาสามารถรู้ได้เอง แฟ้มเอกสารถูกไหมคะ ก็รู้เอาไว้เก็บข้อมูล เขาก็จะรู้ว่าเราสามารถจัดข้อมูลได้เป็นหมวดหมู่ตามที่เราต้องการนะ แล้วเราจะเอาไฟล์อะไรไปเก็บไว้ก็ทำได้เหมือนกันเลยนะคะ เราจะฟังแล้วเอ้ยดีจังเลย เพราะฉะนั้นก็ควรจะเอา metaphor มาใช้เยอะๆใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่เวลาเราเอามาใช้เราต้องคิดนิดนึงนะคะ เวลาเราออกแบบไม่ใช่ทุกอย่างที่อยู่ในโลกจริงอ่ะ มันจะมานำเสนอในระบบคอมพิวเตอร์ได้ดีเสมอไป นะบางครั้งเราคิดง่ายไปอย่างเช่นMicrosoft นะคะเขาสร้างไอ้ Paperclip ขึ้นมา เขาบอกว่ามันจะเป็นตัวที่มาช่วยผู้ใช้ว่าผู้ใช้อยากได้เหมือน help อะเหมือน search คำว่า help อย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาทำออกมาแล้วบอกว่า เอ้ย I'm a movie star แล้วก็มีลูกเล่นดุกดิกดุกดิก เยอะแยะ คือ Microsoft ตอนนั้นคิดว่า เอ้ยทำให้มันสนุกสิ คนจะได้อยากใช้ ปรากฏว่าอะไรคะ คนไปใช้ไอ้ paperclip เนี่ยเพื่อความสนุกสนานอะไม่มีใครถาม paperclip เลยว่า เอ้ย ใช้เมนูนี้ยังไง ไม่เคยพิมพ์ถามตรงนั้นเลยนะ แปลว่าสร้างออกมา มันไม่ได้สื่อ ตรงกับที่เขาเข้าใจอะ paperclip มันจะเป็น movie star ได้ไง paperclip มันเอาไว้หนีบกระดาษ ไม่ใช่ตัว help ด้วยซ้ำนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารถ้ามันผิดกลายเป็นการใช้ผิดวัตถุประสงค์ แล้วก็เขียนโปรแกรมมาแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย คนก็เลิกใช้นะ เปิดมาบางคนบอกปิดเลยนะไม่ไอตัว paperclip ไม่เอาเลยรำคาญด้วยซ้ำถูกไหมคะ นี่คือการออกแบบมาไม่เหมาะสมนะนาฬิกาเอง ตัวเครื่องคิดเลขเองก็เหมือนกันนะคะเวลาออกแบบมาก็ต้องดูว่าอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสม เครื่องคิดเลขตรงนี้จะให้แม่ค้าใช้ ควรจะต้องมีสัญลักษณ์อะไรเยอะแยะมากมายไหม ไม่ต้องถูกไหมคะ ก็ให้มันง่ายๆที่สุดนะเพราะการที่เราเอาโลกแห่งความจริงมาใช้ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็เราสามารถระบุได้อะว่าผู้ใช้คือใคร เหมือนกับเวลาเขาเลือกที่จะซื้อเครื่องคิดเลขถูกไหมคะ เขาก็จะเลือกฉันใช้แค่นี้ นักวิทยาศาสตร์อยากใช้แบบนี้ เขาก็จะจ่ายเงินแพงขึ้น โปรแกรมเมอร์ก็เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราออกแบบเราต้องรู้ว่าผู้ใช้คือใคร แล้วเลือกสิ่งมานำเสนอฟังก์ชัน กำหนดให้เหมาะสม ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องโชว์พราวอะไรทั้งนั้น เอาตามที่ผู้ใช้ต้องการ เป็นการลดภาระในการเขียนโค้ด ลดต้นทุนในการผลิต ลดเวลาในการผลิตด้วย แล้วลูกค้าได้สิ่งที่เขาต้องการ นะคะ อย่าทำอะไรที่มันไม่ตรงการใช้งาน น่ารักเกินไปในงานที่มันต้องใช้งานจริง มันก็ไม่เหมาะสมนะ การลบไฟล์นะ การทำงานก็เหมือนกัน ลบไฟล์แล้ว แล้วทำไม memory ยังเต็มอยู่เลยอ่ะ มันยังอยู่หมดเลยทุกอย่าง มันก็เลยแบบ เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ ไอ้ตัว recycle bin เนี่ยแปลว่าอะไร ถูกไหมคะ มันจะมีตัวอย่างอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ Metaphor ไม่ใช่แค่รูปไอคอน หรือ command line แต่เป็นปฏิกิริยาก็ได้ การลากไฟล์ การคลิกเมาส์ ถูกไหมคะ การคลิกก็คือการเลือก เหมือนเราไปที่ร้านเราจะหยิบ มันก็เหมือนกับการคลิก การชี้ ถูกไหมคะ ก็คือเอาเมาส์ชี้ ถูกไหมคะ การเลือก select อย่างเงี้ย การ drag ลาก ก็เหมือนกับเราลากของ เราจะเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ เราก็หยิบมาอย่างเงี้ย นี่คือการใช้ metaphor ที่ถูกต้อง มันมีเว็บไซต์นะคะ ที่พูดถึง metaphor เยอะแยะมากมายเลย เป็นข้อคิดดีๆ หลายๆอันนะคะ ที่ทำให้เราจะได้ไอเดียเพิ่มมากขึ้น นะคะแล้วก็จะได้นำมาใช้ประยุกต์ใช้ในระบบของตัวเองที่ถูกต้องเห็นไหมคะเดสก์ท็อปบางทีมันก็แหมไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้นะคะให้คนเห็นแล้วบางทีมันเป็นไอคอนเล็กๆอ่ะมันอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้แล้วแต่เรานะคะอันนี้ File Manager ดูสิคะออกมานะคะมันเป็นเนี่ยเขาบอกว่าฉันจะช่วยคุณหาข้อมูลหมามันช่วยหาข้อมูลได้แต่ File Manager มันไม่ใช่การหา ถูกไหมคะ File Manager มันคืออะไรการจัดการไฟล์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนอาจจะงงก็ได้ถูกไหมคะมันก็เลยแบบแล้วแต่ว่า เราจะจัดการยังไงคือมันหมามันไม่น่าจะมาหาเอกสารให้เราได้นะคะหมามันดมให้หาของ หางูหาอะไรที่มันมีกลิ่นได้อยู่แต่เอกสารมันไม่มีกลิ่นมันก็เลยอาจจะว่า มันใช้ได้ไหมนะคะ Automation นะคะเห็นไหม VLC ที่อาจารย์เคยพูดไปแล้วนะคะก็คือVLC Media Player มันเป็นตัวไฟล์ที่ใช้เล่นวิดีโอแล้วก็เพลงต่างๆ VLC เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีมากมี library เยอะมากที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะใช้ VLC ตัวนี้ในการเล่นไฟล์วิดีโอแล้วก็ เพลงแต่การเลือกไอคอนของเขาเห็นไหมคะมันเลือกเป็นรูปโคนอ่ะมันไม่ได้สื่ออะไรเลยที่เกี่ยวกับเพลงอ่ะคนก็เวลาจะหาแต่ละทีโอ้โปรแกรมอะไรนะโปรแกรมอะไรนะถ้าเขาออกแบบโลโก้ที่เหมือนกับให้เห็นชัดๆว่ามันเป็นเล่นไฟล์วิดีโอหรือเพลงเหมือนกับ media player ต่างๆนะคะก็จะทำให้คนจำง่ายขึ้นนะคะว่านี่นะคือ VLC ฉันจะเปิดเพลงฉันจะมาคลิกที่ปุ่มตรงนี้นะพอมันเป็นกรวยปุ๊บคนก็แบบงงว่ามันคืออะไรตรงนี้มันเป็นเพราะว่าคนออกแบบเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะเป็นนักเรียนที่ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยที่ปารีสนะคะเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งมาก นะคะเขา อยู่ดีเขาบอกว่าโอ้ media player ตอนนี้มันห่วยแตกมากเลยฉันอยากพัฒนาขึ้นมาใหม่เขาก็นั่งทำของเขาไม่กี่วันก็เสร็จพอทำเสร็จแล้วโอ้จะเอาไอคอนอะไรดีฉันสะสมกรวยที่บ้านที่ห้องของเขามีกรวยทุกชนิดเลยสีแดงสีขาวมีทุกสีเลยเขาชอบกรวยมากเขาก็เลยว่านี่แหละฉันจะเอาเป็นไอคอนเพราะฉันชอบยึดตัวเองเป็นหลักอะแล้วผู้ใช้มาลำบากทีหลังเห็นไหมคะผู้ใช้ก็ต้องมานั่งจำมานั่งเรียนรู้อีกว่าไอ้ตัวเนี้ยคือ Media Player นะฉันจะต้องคลิกเมนูนี้นี่คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเนาะ Front row แปลว่าอะไรนะพวกนี้เห็นไหมคะ Toast Titanium คือบางทีเราก็ต้องสื่อสารนิดดีๆนะคะอย่าง Twitter นะคะถ้าคนไม่รู้จักภาษาอังกฤษคำว่า tweet เนี่ยมันหมายถึงนกร้องเพลงนกพูดไม่หยุดเลยนี่คือไอเดียของเขา Twitter ก็คือเขาจะบอกว่าเนี่ยมันให้คนมาดูว่าคนพูดอะไรกันบ้างให้คนพูดเยอะๆพูดสั้นๆไม่ต้องพูดอ่านยาวๆแต่ให้เกิดขึ้นบ่อยๆเยอะๆเนี่ยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของ Metaphor นะคะเดี๋ยววิดีโอหน้าจะพูดถึง เรื่องของ Persona ทางในมุมมองของนักออกแบบนะคะ ระบบ HCI UX UI ต่างๆนะคะวิดีโอนี้อาจารย์ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่อยากติดตามตัว Persona นะคะ ให้กด subscribe เนาะมันจะได้แจ้งเตือน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ